ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว โรงเรียนอนุบาลภูกามยาวตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ 3 ตำบลดงเจน อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 160 คน ประกอบด้วยนักเรียนชั้นประถมวัยจำนวน 31 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 129 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน จำแนกเป็นข้าราชการครูจำนวน 11 คน บุคลากรและเจ้าหน้าที่อื่นๆจำนวน 4 คน บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งเน้นคุณธรรม นำความรู้สู่เศรษฐกิจพอเพียง และมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนห้องเรียน 8 ห้องเรียน จำแนกเป็นห้องเรียนระดับปฐมวัยจำนวน 2 ห้องเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 6 ห้องเรียน จัดครูประจำชั้นเรียนและประจำรายวิชา ตรงตามวิชาเอกและความถนัดของครูผู้สอน มีห้องปฏิบัติการที่มีความพร้อมและเพียงพอกับจำนวนนักเรียนดังนี้ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องสมุด ICT ห้องพยาบาล ห้องประชุม โรงอาหาร ห้องศูนย์ยูโซเน็ต มีอาคารเรียนและอาคารประกอบทั้งหมด 5 หลัง ประกอบด้วย อาคารพย 304 อาคารพย 02 อาคารคอมพิวเตอร์ อาคารห้องสมุด อาคารโรงอาหาร และสระว่ายน้ำ ด้านการจัดสภาพบรรยากาศภายในโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว จัดสภาพบรรยากาศภายในโรงเรียน ให้ร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแล ทำความสะอาด โดยใช้กิจกรรมหมู่สี เขตบริการ เขตที่รับผิดชอบ ในงานประชาธิปไตยโรงเรียน มีนักเรียนแกนนำสภานักเรียน เป็นผู้นำน้องๆ เพื่อนๆ ร่วมทำกิจกรรมทุกๆเช้า ตั้งแต่เวลา 7:40 น.ถึงเวลา 8:10 น.ของทุกๆวัน โดยมีครูประจำชั้นและครูเวรประจำวัน คอยดูแลในการทำกิจกรรมอย่างใกล้ชิด ด้านการจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ได้ดำเนินการจัดการด้านความปลอดภัยตามกิจกรรมความปลอดภัยในโรงเรียน โดยจัดทำคู่มือความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการตรวจสอบ ตรวจเช็ค วัสดุอุปกรณ์ของใช้ สนามเด็กเล่น อาคารเรียนบริเวณโดยรอบอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ โดยมีคำสั่งมอบหมายงานอย่างชัดเจน มีมาตรการอย่างชัดเจนดังนี้ สนามเด็กเล่นมีการตรวจเช็คทุกๆเดือน การจราจรหน้าโรงเรียนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรทุกๆเช้า การรับและส่งนักเรียนมีการประชุมชี้แจงการรับส่งนักเรียน โดยให้ผู้ปกครองรับและส่งนักเรียนทางประตูด้านทิศตะวันออกเพียงประตูเดียว โดยมีครูเวรประจำวันคอยรับนักเรียนเป็นรายบุคคล การรับส่งโดยสารของรถตู้ประจำโรงเรียน มีการรับส่งทุกวัน โดยมีพนักงานขับรถตู้และผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด ด้านการจัดมาตรการป้องกันโรคระบาดและโรคลมแดดและไข้เลือดออก ทางโรงเรียนได้ให้ความรู้แก่นักเรียน ประชาสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ และปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและป้องกันตามมาตรการ 667 อย่างเคร่งครัด ในด้านการดูแลรักษาความปลอดภัยของโรงเรียน ทางโรงเรียนได้ประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกับผู้นำชุมชน ในการดูแลรักษาความปลอดภัย ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาในทุกๆวัน ด้านการป้องกันภัยจากยาเสพติด โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อสร้างความตระหนักถึงโทษของยาเสพติดให้กับนักเรียน เช่นการติดป้ายประกาศ จัดนิทรรศการ การเดินรณรงค์ การนำวิทยากรมาให้ความรู้ การจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้กับนักเรียนเป็นประจำ ด้านการป้องกันอันตรายจากภัยธรรมชาติ โดยการจัดกิจกรรมการอบรมป้องกันภัยธรรมชาติ เช่น การป้องกันโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่มาจากไฟป่าและการสูบบุหรี่ การป้องกันอุบัติภัยทางธรรมชาติจากเหตุแผ่นดินไหว เป็นต้น ด้านการป้องกันความรุนแรงภายในสถานศึกษา การป้องกันการเล่นการพนันออนไลน์ ด้วยการให้ความรู้ สร้างความตระหนัก รวมถึงการดูแลตนเอง ด้วยการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง มีการซักซ้อมการป้องกันภัย ตามแผนเผชิญเหตุของโรงเรียนให้กับนักเรียน
ด้านการป้องกันภัยอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งในสถานศึกษาและที่บ้าน ได้มีการอบรมและซักซ้อมแผนเผชิญเหตุจากเจ้าหน้าที่สาธารณภัยอำเภอภูกามยาว
ด้านการให้บริการและการจัดการด้านอาหารกลางวัน โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ได้จัดทำรายการอาหารตามไทยสคูลลันช์ที่โรงเรียนได้ทำ เพื่อให้แม่ครัวจัดทำและส่งเสริมให้นักเรียนบริโภคผักผลไม้ในแต่ละมื้ออาหารกลางวันทุกๆวัน โดยมีครูเวรและครูประจำชั้นคอยดูแลการรับประทานอาหารของนักเรียนทุกๆวัน และมีการบันทึกผลการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียน รายงานต่อครูผู้รับผิดชอบต่อไป ด้านอาหารเสริมนม โรงเรียนได้จัดให้นักเรียนได้ดื่มอาหารเสริมนมทุกคนทุกวัน วันละ 1 กล่อง โดยดื่มพร้อมกันทั้งโรงเรียนในเวลา 14:30 น.การดำเนินงานตามนโยบายของโรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ด้านการจัดการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลภูกามยาวเป็นโรงเรียนต้นแบบ ด้านการจัดการศึกษาปฐมวัย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 ได้จัดสภาพห้องเรียนให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ในห้องเรียนมีพื้นที่ที่เพียงพอ เหมาะสมกับการทำกิจกรรมการเรียนการสอน ห้องเรียนได้จัดมุมประสบการณ์ โดยจัดห้องเรียนตามแนวการจัดการเรียนรู้แบบไฮสโคป มีวัสดุการเรียน ของเล่น ที่พร้อมใช้งานและเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนประถมวัยของโรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ได้ดำเนินกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านการใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย รวมถึงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงาน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบไฮสโคป การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และการจัดกิจกรรมปลูกพลังบวก เพื่อสร้างจิตสำนึก ภูมิคุ้มกัน ปัจจัยเสี่ยงสำหรับเด็กปฐมวัย ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ได้เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย อาทิเช่น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มที่หลากหลาย เช่น DLTV DLIT OPEC Content Center การใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการศึกษาที่เชื่อมโยงสถานการณ์ในปัจจุบัน การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ coding ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในทุกระดับชั้น การจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้วยการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในการประกอบอาชีพ จากการจัดกิจกรรมการอบรมให้ความรู้ และให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ครูผู้สอนได้มีการพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ด้วยการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร การวัดผลประเมินผลผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถทั้งในด้านวิชาการ กีฬา และการเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้มีการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล มีครูพี่เลี้ยงเด็กพิการที่ได้ดูแลการจัดการเรียนการสอน และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เฉพาะรายบุคคล IEP ที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน เอาใจใส่ในการจัดกิจกรรม มีสื่อการสอนและสิ่งอำนวยความสะดวก เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน ทางโรงเรียนได้มีการสำรวจวัดแววความสามารถพิเศษ พหุปัญญา ด้วยการกำหนดผู้รับผิดชอบ และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถพิเศษให้กับผู้เรียนอย่างหลากหลาย เป็นระบบผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ได้นำผลการประเมิน RT NT O-NET ของผู้เรียนมาวิเคราะห์ผลเป็นรายบุคคล เป็นรายด้าน เพื่อดำเนินการปรับปรุง หาแนวทางแก้ไขเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในทุกปีการศึกษา ตระหนักเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยการจัดครูผู้สอนที่มีความรู้ความสามารถ เข้าสอนและดูแลอย่างใกล้ชิด จัดกิจกรรมตามนโยบายอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลการประเมิน RT ที่มีผลการประเมินสูงขึ้นทุกๆปี ด้านการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ได้มีการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยได้จัดทำคำสั่งมอบหมายงาน ด้านการประกันคุณภาพอย่างชัดเจน และมีการจัดทำปฏิทินการนิเทศภายใน แผนประกันคุณภาพภายในอย่างชัดเจน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปี ที่มีความสอดคล้องกับความต้องการของโรงเรียน ผู้เรียนและชุมชน มีการจัดทำรายงานคุณภาพการศึกษาประจำปี SAR ให้ครอบคลุม ชัดเจนตามมาตรฐานที่กำหนด ผลงานที่เป็นแบบอย่าง โรงเรียนอนุบาลภูกามยาว ได้เข้าร่วมโครงการกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.ตามโครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้ และภาวะโภชนาการของนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนแกนนำ นำเป็นแบบอย่างและนำไปถอดบทเรียนให้กับโรงเรียนต่างๆต่อไป